อุ๋งอิ๋งเตรียมคว้ารางวัลใหญ่พี่น้องนะคะ ล่าสุดนะคะ ว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้มีรายชื่อในกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก2024 พี่น้อง ว่ากันว่ากิจกรรมนี้มีศิลปินหลากหลายท่านหลากหลายคนมากๆ พี่น้องที่ได้มีรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มีหอดทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะสำหรับผู้แรกพี่น้องก็จะเป็นทางด้านใหม่พัชรีนะคะ คนที่สองก็จะเป็นทางด้านบิวจิตรชริยาพี่น้องนะคะสำหรับคนที่ 3 ก็จะเป็นทางด้านเม็กอภิสิทธิ์นะคะคนที่ 4 ก็จะเป็นทางด้านลำเพลิน วงศกร คนที่ 5 ก็จะเป็นทางด้านอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่น้อง คนที่ 6 ก็จะเป็นทางด้านโจยมนินทร์คนที่ 7 ก็จะเป็นทางด้านแอนอรดีนะคะแล้วก็สำหรับคนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านบอสบอยสิริชัยพี่น้องนะคะสำหรับเพจนี้เพิ่นก็ว่าร่วมโหวตในแอปพลิเคชันพนาพี่น้องนะคะ100 แต้ม 100 แต้มเท่ากับ 1 โหวตพนาพี่น้องนะคะเพื่อโหวตให้สำหรับศิลปินที่คุณชื่นชอบ ระยะเวลากิจกรรมนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นี้พนาพี่น้องนะคะโอ้โห ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ FC แฟนคลับหลายคนกะได้มีการโหวตร่วมโหวตให้มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละนะคะสำหรับครั้งนี้มีฮอดน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มีฮอดบอสโจยมนินทร์พี่น้องก็ถือว่าบอธรรมดานะคะ100 แต้มเท่ากับ 1 โหวตพนาพี่น้องนะคะสำหรับ FC แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นจังใดนะคะแอดมินได้เห็นนะคะในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่น้องได้มีการออกมาโพสต์รัวๆนะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่าขอรางวัลนี้การันตีให้น้องอีกหนึ่งรางวัลครับ ช่วยช่วยกันครับพ่อพ่อแม่แม่พนาพี่น้องนะคะ หลายคนกับพากันหวังใบนะคะสำหรับรางวัลนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่า โอ้โหคอยโหวตไปแล้ว 80,000 กว่าแต้มพนาพี่น้องป้าดติโท80,000 กว่าแต้มพี่น้องลองคิดเบิ่งนะคะว่าจะเป็นกี่คะแนนนะคะ เพราะว่า 100 แต้มจะเท่ากับ 1 คะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องก็สามารถร่วมโหวตได้นะคะสำหรับ FC แฟนคลับท่านใดที่ชื่นชอบศิลปินท่านไหนเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถเข้าไปโหวตได้นะคะ นี่ละพี่น้องหนึ่ง
เฮ็ดหยังนะสาวนิด
ฮะ ฮะกำลังอัดข่าวแมนเป็นจังไดไปโหวตไป
ฮะ
ไปโหวตไป
โหวต
โหวตอุ๋งอิงเพชรบันแพงนี่โหวตไป
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีทางช่องสาวนิดพลานชัย ข้าวหยังนี่
นี่แล้ว
ว่าให้ฟังกันน่ะเป็นหยัง
เอาบ่เห็นบ่ที่เพิ่นว่าอั่นร่วมโหวตนั่นแหม
โหวตบ่
อ๋อ
100 แต้มเท่ากับ1 คะแนน
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้ำแน่โอ้ยเดี๋ยวมาออกกองกัน
ของทางไอ้ ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพจดัง
เพจดัง
ช่องดังตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปโหวตมีศิลปินมากมายสำหรับกติกาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปทาง เพจของเพิ่นรับชมรับฟัง1นาที เท่ากับ
1แต้ม
1แต้ม
ค่ะ
100แต้มเท่ากับ1โหวต
ค่ะ
แม่นจังสั่นบ่
ค่ะ
เอาว่ากันไป
เอามา แต่ทางใด
ฮะ
พากันมาแต่ทางใด
ไปเบิ่งเพิ่นหุดหน้าไถหน้าพี่น้องนี่ล่ะ
โอ้
เบิ่งอุปกรณ์การหุดนา
เข้าสู่ช่วงมรสุมแล้ว
อุปกรณ์
ปาปาปาให้สาวนิดเว้าผู้ใดโทรมาหาข่อยนี่
เอา
ไป
ผู้ใดโทรมาทวงเงินอีกผมว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
นั่นล่ะพี่น้องสำหรับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 พี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบศิลปินคนใดเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถเข้าไปร่วมโหวตได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่ามีตั้งแต่ศิลปินที่ว่ากันว่าโอ้โห ดังๆทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคนก็พากันว่าตั้งความหวังไว้สูงมากสำหรับรางวัลนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าโดนเทียนะคะสิมีการโหวตแบบนี้เทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะสำหรับ FC แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่ารางวัลนี้อ่านรอบเบิงพี่น้องนะคะว่าจะพลาดหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะแต่เหมือนได้เห็นนะคะการโหวตแล้วก็ว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งมีโอกาสสูงมากๆพี่น้องที่จะได้รับรางวัลใหญ่นี้ไป เนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า FC แฟนคลับคือว่าชื่นชอบศิลปินคนไหนตอนนี้พากันแห่ไปโหวตกันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ว่ากันว่า FC แฟนคลับไม่ยอมน้อยหน้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ลองคิดเบิ่งพี่น้อง 80,000 แต้มพะนะพี่น้องลองคิดเบิ่งสิเป็นจักคะแนน100 แต้มเท่ากับ1คะแนนพะนะพี่น้องโอ้โหถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะพี่น้องเนาะที่ FC แฟนคลับนะคะของแต่ละศิลปินนะคะพากันแข่งขันกันสูงมากมารอเบิงพี่น้องว่าใครจะได้รับรางวัลใหญ่นี้ไป เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้เป็นจังใดแน่ถือว่าเป็น ขวัญใจมหาชนพี่น้องก็นานี้น้องกะได้รับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชน ขนาดเพิ่งเข้ามาสู่วงการพี่น้องขนาดเพิ่งเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังไหนถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะคะได้ฮอดรางวัลขวัญใจมหาชน นี่ละการันตีได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆก่อนหน้านี้พี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าปู่กุดเปงนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังใดแน่นะคะ FC แฟนคลับหลายคนพี่น้องกับพากันไปเบิ่งไปต้อนรับน้องอย่างล้นหลาม นี่ละพี่น้องสมกับเป็นซุปตาร์จริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะไม่ว่าน้องจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนนะคะคือว่า FC แฟนคลับเดินทางไปต้อนรับสู่หม่องสู่บ่อนนะคะ นี่ละการันตีได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งสมกับได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นละพี่น้องก็สามารถเข้าไปร่วมกันโหวตได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ มีเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่น้องก็คือในวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 เนาะพี่น้องเนาะนะคะ FC แฟนคลับคือว่าโหวตได้เต็มที่เลยนะคะ โอ้โหสำหรับ FC ท่านนี้เพิ่นว่าโหวต 80,000 แต้มพะนะพี่น้องนะคะ ลองคิดเบิง100 แต้มเท่ากับ 1 คะแนน คันห้า 80,000 แต้ม จะเป็นกี่คะแนนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าขนาดนี้ขนาดนี้แล้วนะคะรู้ได้เลยว่าใครจะได้รับรางวัลนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอเบิงพี่น้องสำหรับเพจนี้เพิ่นก็สิมีการออกมาประกาศเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบุคคลที่ได้รับรางวัลนี้ไป ใครที่ได้ไปพี่น้องก็แสดงให้เห็นว่ามี FC แฟนคลับนะคะ หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ว่ากันว่าได้รับรางวัลใหญ่หลากหลายรายการแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง โอ้โหนะคะ ล่าสุดสำหรับทางด้านหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นได้มีการอัพรูปลงแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งภาพล้านความหมายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบอสโจยมนินทร์นะคะ มาในชุดทีมพี่น้องนะคะ เป็นชุดสีชมพูพี่น้องนะคะ หลายคนก็พากันเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นหลังบอสโจได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ขอสี่คำให้กับภาพภาพนี้พะนะพี่น้อง หลายคนก็พากันเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆนะคะ น่ารักมากค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักค่ะพะนะพี่น้องนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะโดนๆเทียสิถ่ายรูปนำกันเทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันว่าอยากจะบันทึกภาพนี้ไว้ นี่ล่ะพี่น้องครอบครัวนามวงศานะคะ นั่นล่ะพี่น้องสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะก็อย่าสะพลาดอย่าสะลืมไปโหวตซอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่ากิจกรรมแบบนี้นะคะ ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ต้องมารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ นั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้สะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ